เป็นไงบ้าง
ก็เราก็เอ่อเด็กๆก็พยายามเล่นถึงแม้ว่าจะร่างกายอาจจะล้าไปหน่อย เพราะว่าเรามีเกมที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ระยะเวลาพักแค่สองวัน ก็แต่เขาเอ่อทำให้พัทยาชนะได้ก็ดีใจด้วยครับ
วันนี้เป็นไปตามแผน
ก็ เราเล่นกับศรีราชาเนี่ยเด็กๆเขามีความมุ่งมั่น แล้วก็มีจังหวะฟุตบอลที่ดีแล้วก็เร็วด้วย ก็เราก็เน้นในเรื่องของเกมเกมรับไม่ให้ พลาดก่อน ซึ่งถ้าไม่พลาดเนี่ย ความแข็งแรงหรือว่าสปีดบอลเนี่ย พัทยาของเราเนี่ยน่าน่าที่จะดีกว่า ถ้ายืนระยะนานๆ แต่ก็ต้องชมศรีราชาเขาเล่นเกมได้ดีมาก
พูดถึงเป้าหมายถ้วยปีนี้
เอ่อก็พยายามไปเรื่อยๆครับ ถ้าเรายังมีโอกาส แล้วก็เป็นโอกาสของเด็กที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นในลีกด้วย ก็จะให้เขาได้มีโอกาสได้เล่นในช่วงนี้ด้วย
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไงบ้างครับ
เออ ก็ดูรูปแบบการเล่นหรือวิธีการเล่นก็พอใจในเด็ก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเด็กส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เล่นได้ก็จะมีบางตำแหน่งที่ ยังยังมาไม่พร้อมกันก็คือยัง ยังยังได้ไม่ค่อยดีครับนะแต่ว่าโดยรวมจากคราวที่แล้วแพ้ สามศูนย์ คราวนี้แพ้ สามสอง แต่ การเข้าไปยิงของเรา เออเป็นการที่ได้ซ้อมหรือได้มีการเซตเข้าไปทำแบบสวยๆแบบไม่ใช่มั่วๆเข้าไปอย่างเงี้ย เออก็ค่อนข้างพอใจครับแต่ว่า มันเป็นการเรียนรู้ที่ดีแต่เด็กจะต้องไปปรับปรุงข้อบกพร่องหรือ ต้องซ้อมอีกเยอะครับนะครับ
มาถึงรอบ สามสิบสอง ทีมนี่ พอใจไหมถือว่ามาเกินเป้าไหมหรือว่า
เออ มาขนาดนี้ก็กำลังโอเคนะเพราะว่าการที่เล่นกลางสัปดาห์บ่อยๆเออเด็กจะ คุณภาพก็จะจะ drop ลงไปเพราะความอดทนหรืออะไร มันมันจะสู้กับพี่ๆเขาไม่ได้ นะครับก็ ก็ถ้าเตะอาทิตย์ละครั้งก็โอเคโอเคกว่าเด็กมันจะสดกว่า
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ